สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทดสอบตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น โรบินนะครับ 8.5 แรง EH25 ครับ แรงๆเลยดูครับกองใหม่มากเลยขาวจั๊วใช้งานน้อยครับพวกนี้แทบไม่ได้ใช้เก่าเก็บเนี่ย นี่ครับปั๊มแรงดันสูงนะครับพวกนี้ดูปั๊มมันลูกเบลเลอร์เลยนะ นี่ครับปั๊มแรงดันสูงอ้าวติดเครื่องให้ดู ปรับไปที่ on ก่อนครับ นี่ on แล้วก็ติดเครื่องเลย ปั๊มแรง เนี่ยพอดีหัวมันไม่มีนะครับเนี่ยบาร์ขึ้นนะครับ เนี่ยหัวมันไม่มีนะผมเลยเอามืออุดแทน นะครับแรงมากอุดมันไม่อยู่หรอกพวกนี้ นะครับแรงสุดๆ เนี่ยครับแรงดันสูงแรงมากเลย อัดสายก็แตกอะพวกนี้สายไม่ดีอัดแตกหมดอะ เนี่ยครับ